ปีนี้งานเกียรติยศคนวงการกีฬาครับทำไมไหว้ครูทำไมครับ
ครับผม เดี๋ยวก่อนนะก่อนที่จะไปถึงงานสมาคมเราขอแนะนำ
อะไรครับ
ผลิตภัณฑ์ใหม่ของเรานะฮะ
อะไรฮะ
รองเท้า
โอ
เตะต่อยตบตีเนี่ย
้ ครับ
บอก
ฤดูกาลนี้เปลี่ยนใหม่แล้วครับ
ครับ
ครับ
ลงทุนมากที่สุดนะครับเปรียบเทียบของเก่าของใหม่นะฮะ
ใช่
แต่ผมชอบของเก่าอ่ะ
ปีนี้
ของเก่าสีสันดีกว่า
ใช่ของเก่าดีกว่าพี่
นี่ของจริงครับ รายการเตะต่อยตบตีของเราเนี่ยมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะฮะ
ครับผม
ไอ้ของเก่ามีราคาไหมเนี่ยรุ่นนี้เยอะน่าซื้อครับ
ใช่ไหมฮะ
หมิงดู
อ๋อ
เหรอก็นี่ไงหมิงดูก็หมิงก็ดูอยู่
ใจชี่
หมิงดูอยู่ฮะ
ครับ
ก็หลีหมิงก็จะเก็บไว้ใช้ใน
มันหลายปีแล้วนะ
นะฮะ
โอ้โห
กลิ่นไม่มีด้วย
อ้าวนึกว่ามีกลิ่นดิครับ
โอ้จะเป็นลม
เอ๊ะไงไม่ใส่
เหรอ
อ้าว
วันนักกีฬายอดเยี่ยมเป็นยังไงบ้าง
วันเกียรติยศครับวันนักกีฬายอดเยี่ยมครบรอบ50 ปีในปีนี้นะครับก็มีการประชุมกันหลายครั้งละหลี่หมิงไปไม่ทันไม่ได้ไปมั่งก็ไม่บอกมั่ง
โอ้โหครับ อืม
นะครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามงานมีขึ้นในวัน
ครับ
เสาร์ที่ 28 มีนาคม
เสาร์
นะครับ
มิราเคิลเหมือนเดิม
28 มีนาคม
โรงแรมแกรนด์มิราเคิลนะครับแล้วก็
ครับ
งานนี้ก็เหมือนที่เรียนนะครับ
ฮะ
กำลังพิจารณากันอย่างหน้าดำคร่ำเครียด
อื
นะฮะคุณ
ม
ว่าใครจะเป็นนักกีฬายอดเยี่ยมคือสำคัญคือรางวัลถ้วยพระราชทาน
ศิวดลชวลิตปรีชาก็ยัง ครับ
อืม
นักกีฬายอดเยี่ยมชาย
ครับ
ครับ
หญิงนักมวยอาชีพ นักกีฬาอาชีพยอดเยี่ยมโอ้โหนะ
ครับ
ครับ
โอ้
รางวัลเนี่ย
แล้วนี้
โหแต่นักกีฬา
บอลคู่ไหนครับเนี่ย
อ๋อนี่
อ๋อนี่คือนี่ไง
เมสซี่ไง
แคนดิเดตพวกแคนดิเดตเมสซี่เจ
อ๋อเมสซี่ เจชนาธิป
เมสซี่เจไงเมสซี่
ซ้อนขำ
สงกสินครับ
สงกสินไงเมส
อ้าว
โอ้ย
ซี่เจก็
ไม่ตอบอีกแล้วเอ๊ะพี่สมชายช่วงนี้ไม่ยอมช่วย
คุณบีไปชิงตอบทำไมก็ต้องรอนิด
อ๋อครับ
มันเก่าแล้วมุกนี้ต้องปล่อย
นึง
เหรอ
แก
นี่
นี่ครับนี่ชนาธิปสงกสิน
แล้วก็นี่ อันนี้ซ้อนขำ
ใช่เหรอฮะ ตอนนี้
อันนี้ผู้หญิงเดี๋ยวผู้ชายไล่ชื่อหน่อย
เอ๊ะ นะ
ใช่ฮะ
ผู้ชายมีวุฒิชัยมาสุข
เอ้าเห
นะครับ
อ๋อเนี่ย
รอฮะ
ยานพล
วุฒิชัยกำลังไหว้อยู่นี่ไหม
ลาภภารัตน์
นำพล
นำพล
ยานพล
ยานพลนะ
ยานพลนี่โบลิ่งไง
นะฮะแล้วก็จตุภูมิชมพูนิตนะฮะ
โอ้โห
โอ้ยไอ้นั่นมันนามสกุลคุ้นๆนะฮะ
จตุภูมิชินวงศ์
ครับ
เหรอ
เอาเหรอฮะ
โอ้โห
นี่
วุฒิชัยมา
นี่
วุฒิชัยตอนที่
สุข
วุฒิชัย
ชิงกับเกาหลีเจ้าภาพที่อินชอนครับ
ฮะ
ถ้าเป็นผมเลือกนะผมเลือกวุฒิชัย
ทำไมอ่ะ
อ๋อ
มันยากพี่
เงินก็ไปประชุมหน่อยดิ
วุฒิชัยนะ
ก็เขาไม่เรียกเหมือนกัน
วุฒิชัยมาสุขนะ
ผู้หญิงครับชนาทิพย์ซ้อนขำจุฑาทิพย์มณีพันธ์นะครับ
ครับ
อแมนด้าครา
อแมนด้า
แล้วก็ลักษิกาขำขำ
โอ้อแมนด้า
คำ
ครับ
นี่น่าจะเต็งเงินนะอแมนด้าได้หลายรางวัลนะเหรอ
แต่ไม่ควรได้ ผมว่าลักษิกา
ลักษิกา
โอ้นี่โอมาพารากอน
โอ้สลาลิก
จ้างมาซะแพงครับ
มาโอ้โหดูต่อยครับ
ไปเป็นหน้าที่พัดลมอย่างเดียว
เน้นเนื้อเลยครับ
โอ้ โอมาโอ้
มาติดทีมชาติ
ดูสเต็ปขาวุฒิชัยเนี่ย
ครับ
ไปถึงเหรียญทองโอลิมปิกเกมได้ไม่ยาก
เล่นบอลได้ด้วยนะวุฒิชัยนี่เล่นบอลก็ดีเล่นมวยก็ได้นะ
เอาเหรอเอาไม่มี
กาเหรอ
นั่นมันคุณจำนง
แล้ว
ก็เรียบร้อยยังครับอย่าไปพูดถึงสิ
คืนหรือยังครับมนัส ครับ
อำนาจ ร่าเริงก็น่าสนใจนะ
ลื่นเริงสิ
อำนาจลื่นเริงต้องรอเขาป้องกันแชมป์ตอนต้นมีนานี้ก่อนถ้าเขาชนะซูชิหมิงได้เนี่ย
ใช่ ครับ
โอ้แต่
ผมว่า
มีธงชัย
เขาได้แน่นอน
มีวันเฮงมีอำนาจ
มันแน่ครับ โอ
มีพ้รอนงค์
ปอนง
ว้าวโอเคเรียบร้อยไป
มีลุ้นเลยถ้าเกิดอำนาจชนะซูชิหมิงเนี่ย
ครับ
มีสิทธิ์
ส่วนคุณหญิงปัทมารีสวัสดิ์ตระกูลนะครับไปเยี่ยม
ยอดเยี่ยมมากเลย
ยัง
วันนั้นวันที่ 16 กุมภานะคุณสมชายวันที่
โอ้โห
ครับผม
16 กุมภาเป็นวันอะไรรู้ป่ะ
วันเกิด
16 กุมภาวันวาเลนไท
นี่ยังไม่รู้วันเกิด
น์ วันเกิด
วันคล้ายวันเกิดคุณหญิง
เหรอ
ก็มีเป่าเค้กเป่าอะไร
แล้วเขามีเป่าเค้กด้วย
แล้วเลยไปยังครับเนี่ย
ก็ไปย้อนหลังได้ฮะปีหน้าแล้วกันโอ้โห
16ไง
ตื่นเต้นมากเลยอ่ะ
ครับ
วันเกิดคุณหญิง
เกิดคุณหญิงอะครับไม่ได้ไป
นี่ ไปรับลูกขนไก่ด้วยนะฮะ
อ๋อได้ไม้มาแล้ว
ไม้มาแล้วไปรับลูกขนไก่8 หลอดนะฮะ
นะฮะ ให้มาก็ให้มาไม่ครบอ่ะ
ปวดหัว
อ้าว
แหม
ก็จะไปแข่งขันรายการสุดทรมานครับ
สุธีรมานบ้าแล้ว
สุธีรมาน
สุธีรมานนะ
เหรอ รายการชิงแชมป์โลกนะ
โอ้โหเล่น
เล่นก่อนเลย
10 ถึง 17 พฤษภาคมครับ
ถ้าไม่เล่นผม
ที่ไหนครับ
ที่ไหนก็ไม่จะถามสิ
อินโด
อินโดไง
เอ้า
จะถามทำไมอะ
สุธีรมานต้องอินเดียดิ
เหรอ
ชื่อมันอินเดียไปแข่งอินโดทำไมอ่ะ
นี่ครับบุญศักดิ์
อ๋อบุญศักดิ์นี่คนหลังนี่ใช่ไหมฮะ
ยัง คนเหลืองนี่ครับ
บุญศักดิ์เสื้อเหลืองเนี่ย
อ๋อคนเหลือง
โอ้โหดูดิครับ
ดูลีลาบุญศักดิ์
แกยังติดทีมชาติอีกนะครับไม่มีใครปราบแกได้เลยครับ
แกเก่ง
ยุคนี้เนี่ยยังหา
นะ
ดาวรุ่งดวงใหม่มาทดแทนชดเชยไม่ได้
โอ้โหบุญศักดิ์ใบหน้าตีตีครับพี่
บุญศักดิ์
นี่มันนักกีฬาเกาหลีใต้ครับ
อ๋อ ลีซึมเศร้า
<laughs>
นี่ครับก็คุณหญิงบอกเลยบอกว่า
จ้ะ
นอกจากให้มารับลูกขนไก่แล้วเนี่ยนะ
ฮะ
ยังตั้งเป้าไว้ว่าสมาคมเนี่ย
ครับ
จะคว้า1เหรียญทองนี้ที่สิงคโปร์
ดีมาก
4 เกมนะฮะ
ก็น่าจะได้นะ
ซีเกมเมื่อก่อนซีเกมยากมากนะเพราะว่าจะมีอินโดเก่งมาเลเก่งนะ
โอ้เดี๋ยวนี้ก็ยากครับ
ได้เหรียญทองยากมากอ่ะ
ยากเหมือนโอลิมปิกไกลๆอ่ะ
เหมือนชิงแชมป์โลกอ่ะนะ ตัวแชมป์โลกอยู่ที่
ครับ
ครับผม
ในภูมิภาคนี้ทั้งหมดเลย อ่ะผ่านไป
ดูครับ แต่ละช็อตนี่โอ้โหเดี๋ยวนี้
ดูสิ
ตายกันยากนะครับ
สนุกเกอร์ดีกว่า7 แดงดีกว่า
ครับ
สนุกเกอร์6นี่ครับไม่มี 7นะครับ
6 แดงดีกว่า
ทางช่างภาพบรรยายมาสนุกเกอร์7แดงเอาลงไปด้วย
สนุกเกอร์ที่ไหนมี7แดงคุณ
6แดงโลก
6แดงครับเพิ่มไปอีกลูกของเขาต่อให้อ่ะ
ครับ
ทำไมนะ
เขาต่อให้ไง
ครับ
6 กับ 7นะ
เป็นไงเอา
พี่
โอ้นี่
ต๋องครับ
ต่อย
ต๋องเริ่มผมเริ่มดกแล้วครับตอนนี้
กลับมาโดยอีกครั้งนะ
เหรอ
ครับ
ผมหน้านี่ดกเลยอะ
ดก
แปลกไหมนะก็
ก็ใช้ยาหน่อยใช้ยา
ตอนนี้เดี๋ยวแจ็คตอนนี้เชียร์แจ็คกับเอฟแล้วผลงานดี
ครับ
ในระดับโลกนะครับ
อ๋อ
ครับผม แล้วต่อยอะต่อยเป็นไงมั่ง
ก็ไปแข่งบนห้างต่อยนี่เป็นมือไวกลาสแล้ว ตอนนี้ก็ขายปุ๋ยด้วยนะ
อ๋อ อ๋อเหรอ
เหรอ
โอ้ขายปุ๋ยชีวภาพ
ปลุยปลูกผมเหรอฮะ
ไม่ใช่ครับ
นี่ใครเนี่ย
นี่แฟนต่อยครับ
อ๋อแฟน
เอาเหรอฮะ
แฟนสนุกเกอร์
ต่อย
อ๋
อ๋อ
นะครับ
อ
มานั่งดูท่าทางง่วงนอนนะ
ครับก็ปีนี้ไปแข่งที่แฟชั่นไอซ์แลนด์
โอ้โหลูกนี้ยังไม่ลงอีกครับปวดหัวเลย
อะไรลูกใกล้ๆต่อไม่ลงอีกเลย
พี่ต๋องยังถามหาอยู่เลยเอ๊ะพี่คนนั้นที่หน้าตาฝรั่งฝรั่งที่เจอพี่ข่าวนู้นที่สัมภาษณ์พี่เนี่ยเขายังอยู่ไหม
เหรอ
อยู่
โอ้
พี่ยังอยู่แต่พี่ไม่ได้ทำสายสนุกละ
ครับ
รำคาญพี่ชายต๋องเนิน
เหรอเหรอ
พี่ตั้มเหรอ
โอ้ยนี่
อ้าว
ก็จอมลีลากัน
อืม
อ้
โอเคไปดูมวยดีกว่า
ครับผม
าวงั้นเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ไปช่วง
Action Boxing
เดี๋ยวเจอมวยไทยกับมวยสากลครับ
ครับตอบไม่ทัน